ทุกคน รู้ไหมคะว่า สิ่งนี้คืออะไร ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีคำตอบค่ะ สีสวยไหมคะ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ ประกบกันเข้าไปแบบนี้ ก็จะเป็นหัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้าสีม่วง สวยงามมากค่ะทุกคน สวยไหมคะ ออกมาแบบนี้สีสวยมากๆค่ะ คุณป้าปลูกนะคะ ก็จะมีสีม่วง สีชมพูก็มีค่ะ เดี๋ยวสีชมพูต้องเป็นคลิปต่อไปค่ะ เพราะว่าวันนี้ดึกแล้วค่ะทุกคน คลิปที่ถ่ายทำตอนนี้อยู่ที่ 5 ทุ่ม 40 นาทีเวลาในเกาหลีใต้นะคะ สวยงามมากๆค่ะทุกคน สามารถทำกิมจิก็ได้ทำเป็นแกงก็อร่อยทำได้หลายเมนูค่ะ วูเขาจะมีอาสารอาหารหลายอย่างนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ